นิยามของคำว่าแฟชั่นหน่อยค่ะ
แฟชั่นของพี่เอ๋นะคะ ไม่มีคำจำกัดความนะคะ ไม่ต้องถามถึงอายุเลยนะคะ ใครเข้ามาจำกัดคะว่าต้องนุ่งผ้าถุงนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้านะคะ มันหมดยุคแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ ไม่มีผิดนะคะ แล้วก็ไม่มีถูก เอาที่ความพอใจเป็นหลัก เบอร์หนึ่งอย่างพี่เอ๋นะคะ ต้องดูคนเนี่ยหลักร้อย ตอนนี้พี่มีลูกทีมอยู่เกือบ สี่ร้อย คนนะคะ จะปล่อยตัวโทรมไม่ได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำงานเก่งอย่างเดียวนะคะ ต้องดูดีดูสวยวัยอย่างเราเนี่ยจะสวยแค่ภายนอกไม่ได้ต้องสวยจากภายใน เป็นเรื่องปกติของคนที่เริ่มมีอายุเยอะขึ้น ทุกสิ่งอย่างในร่างกายมันก็เริ่มถดถอย แต่ไม่ได้ท้อถอยนะคะ พี่เอกก็เปิดใจนะคะ ได้ทดลองใช้สินค้า DneeDeluxe ที่ดูแลในเรื่องของกลิ่นแก่นะคะ ที่เกิดขึ้นจากในวัยฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงอะค่ะ แล้วก็จะเหมาะมากกับคนกลุ่มสูงวัยนะคะ พี่เอ๋แนะนำจริงๆเลยนะคะ สินค้า DneeDeluxe ของเรานะคะ เรามาเป็นกลุ่มสูงวัย Silver Age นะคะ ที่เป็นคนรุ่นใหม่ทันสมัยกันค่ะ